ผมไฟแสงสีเสียงขึ้นแล้วนะครับผมธงชาติปิวสวยสวัยแห้งพี่น้องพุ่นนะ สวยมาก นี่บรรยากาศหน้างานพี่น้อง อยากให้พี่น้องมานะครับผมวันนี้นะครับผมชมฟรีซอแจ้งนะครับผมพี่น้องทางกทมกับมาหลายได้พี่น้องอ๋อเห็นแม่ไฟตัวนี้เอาแม่ไฟทักทายพี่น้องทางบ้านจะเข้าเนี่ยครับผม
สวัสดีจ้าพี่น้อง เอฟ ซี หมอลำเสียงวิหคที่น่ารักทุกท่านค่ะ
ครับ
วันนี้หมอลำเสียงวิหคเล่นแสดงอยู่ที่บ้านคลองบงตำบลดงมูลเหล็กอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์พี่น้อง บ้านบ้านบ้านนึกว่าปันประสาทสิหลายปานนี้
สาดจนว่าเต็มไหมแม่พุ่นน่ะ
อันอีแม่สมาจากวิเชียรบุรีบ้านไปไปปูสาดให้แม่เด้อก็เลยว่าเออทางนี้เพิ่นสิบ่ปูสาดหลายคือบ้านเฮาดอกที่ว่าซั่นคำๆยังไปปูก็ได้พะนะ
อืม <laughs>
มาฮอดยังเต็มหมดแล้ว
นี่ ตกคำมานี่คันว่าปูถาแต่เป็นบ่ได้นั่งแท้ๆหมดแรงเพราะว่าสาดเต็มแล้วพี่น้องพุ่นน่ะ
อ่า พี่แม่หวัดดีค่ะแม่มาจากบ้านไหนเนาะจ้า อ๋ออยู่บ้านเราเฮานี่ติอืม
โอ้ อืมนี่แม่ๆครับผมนี่
เออน่าเห็นบ่ คนมาปูสาดแต่เป็นเว้นเลย
นี่
มันก็ว่าเขามาปูไว้
เจ้าว่าลูกลูกนอนอยู่วัดลูกอยู่วัดมันสาดเป็นบ่หลายปานนี้
<laughs> สาดเต็มแล้ว
เออ
มื้อนี้มีพี่น้องทางกรุงเทพก็มาครับผม
พี่
แม่น
เอามาเด้อพี่น้องเด้อมาอากาศดีดีบ่หนาวเมื่อคืนนี่ก็บ่หนาวปานใดดอกพอดีพอดีพอดีดี
แม่นครับ พี่น้องทางกรุง แม่นครับผมแม่น แม่นครับผมพอดี
แล้วแม่ไฟไปอันปูสาดก่อน
ครับผมนี่พี่น้องเขามาปูสาด
สายกดอยู่ได้พูดเนี่ย
แม่นบ่ครับ โตดึกมานี่จะหนาวบ่ครับ โอ้
มาแล้วหนาวร้องมาหลับออก
<laughs>
สี่ไร่วะเนี่ยเนาะ
ครับ
สี่ไร่
ครับ
ค่อยสู้แจ้งไป
นี่แหละพี่น้องพูดนะ พี่น้องเขากำลังถือสาดถือเสือมาปูพี่น้อง ไปเปิดเพลงเนาะ โอเค อายาเฝ้าเด้อ <laughs> อายาเฝ้าเปิดเพลงเด้ออะไรจะเด้ง เจอกันสิบแปดครับเจอกันสิบแปดวัดโกกากนะครับผมวัดโกกากสมุทรสาครสิบแปดนี่เจอกันโคราชหนาวมากดูแลสุขภาพด้วยนะครับผมพี่น้องถ้ามาตอนนี้กะอากาศกะ เย็นหลายนะพี่น้องเนาะหมอลำก็เจอฝุ่นเจออากาศพี่น้องถ้าบ้านกะดูแลสุขภาพเจ้าของน้ำเด้อพี่น้องเด้อลูกหลานหมอลำก็เป็นห่วงเด้อพี่น้องครับผม อ๋อพี่น้องเริ่มเปิดเพลงแล้วพี่น้องบ้าเบิร์ดจะ เดี๋ยวบ้าเบิร์ด หาหายางนี่หายางไปทางอื่นก่อนพี่น้องเพราะว่าอะไรสดเจอเพลงมาได้แล้วพี่น้องเนาะ นี่อีพอยแม่เฮานะครับผม โอ้พี่น้องเปิดเพลงเหรอพี่น้อง ไลฟ์สดบ่สามารถที่จะเปิดฟังเพลงใหม่ๆพี่น้อง บรรยากาศในเวทีตอนนี้นะครับผมปุ่นนะ เวทีสวยมากพี่น้อง เวทีเงี้ยปุ่นนะอีพอยแม่เฮามานั่งกินข้าวถามหมอลำพี่น้อง แต่สอนให้วันนี้มีกลุ่มปิดไหมวันนี้ไม่มีกลุ่มปิดนะครับผมกลุ่มปิดมีพรุ่งนี้เด้อกลุ่มปิดมีมืออื่นเด้อครับผมกลุ่มปิดรับชมพรุ่งนี้นะครับผมส่วนวันนี้ขายบัตรจองตั๋วนะครับผมไลฟ์สดวันพรุ่งนี้นะครับพี่น้อง บัตรราคาหนึ่งร้อยยี่สิบแปดบาทจิ้มลิงก์ด้านล่างนะครับผมเข้ากลุ่มปิดไปรอลูกหลานได้เลยนะครับผมมือมีเซอร์ไพรส์พร้อมพี่น้องมีเซอร์ไพรส์สุดพิเศษด้วยนะครับผมในกลุ่มปิดให้พี่น้องรับชมกันพี่น้องเด้อพร้อมปล่อยเพลงใหม่ของอีหลาหน่อยพี่น้องมาเอื้อนล่ำโค้งบกันฮักพี่น้องอย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์นะครับผมทางค่ายเพลงเป็นหนึ่ง Official นะครับผมขอให้ติดหนึ่งในแม่แรงพี่น้องบน YouTube ประเทศไทยอีกหนึ่งผลงานเพลงก็แล้วกันนะครับผมนี่ บ่าวมือมิกมายังเนาะไปเป็นบอดี้การ์ดอาอายบ่าวมือมิกตอนนี้ยังไม่มานะครับผมบ้านมาพี่น้อง หน้างานพี่น้องบรรยากาศดีมากบรรยากาศดีมากพี่น้อง ข้างๆไปที่เป็นป่าเขาโพดพี่น้องคันยื้อท่องไปที่นี่เห็นบรรยากาศแบบว่าภูเขาพี่น้องพุ่นนะ อีเมียเฮาถือสายถือซะว่าตอนนี้สาดเต็มหน้าห้านแล้วพี่น้อง สาดเต็มหน้าเวทีแล้วนะครับผมพุ่นนะ สาดจะว่าเต็มเดินพี่น้องครับผมขึ้นนี่หามพาด้วยพี่น้องเด้อบ้านคลองบงตำบลดงมุ่นเล็ก ขออนุญาตเขาล้างหันก่อนครับผมพอดีบอสามารถที่จะให้ไลฟ์สดมันในติดเสียงนี่พี่น้อง ไลฟ์สดติดเสียงเพลงไม่ได้นะครับผม บ้านผมเองเพชรบูรณ์ดีใจครับที่ไปแสดงแถวบ้านผมมีโอกาสจะไปจ้างเด้อครับอยู่ฮ่องกงครับตอนนี้ติดตามตลอดครับขอบพระคุณนะครับผม ขอบพระคุณเด้อพี่น้องเด้อมีโอกาสไว้เจอกันนะครับผมขอบพระคุณหลายๆเด้อครับผมมีโอกาส เจอกันใหม่นะครับผมโอกาสหน้าพบกันใหม่ครับพี่น้อง มีโอกาสพบกันใหม่เมื่อกี้ขออนุญาตเขาล้างหันกันแล้วกันครับผมว่าหันย่างไป ว่าหันย่างไปนาห้านนะครับผมย่างไปนาห้านก็จะเปิดเพลงพี่น้องไล่สดจะปิวนะครับผมอันนี้จะเป็นในส่วนของบริเวณใต้เวทีนะครับผมน้องๆในเสือห้องกำลัง นี่แหละพี่น้องกำลังจัดเตรียมนะครับผมมองอยู่มองเศร้าพี่น้องจัดของจัดของพี่น้อง รอทำการแสดงคืนนี้สามทุ่มตรงโดยประมาณนะครับผมมื่อนี้นางงานโชว์พี่สอดแจ้งอันนี้น้องน้ำเที่ยวนะครับผมนี่
วันนี้มีไลฟ์ไหม
วันนี้ไม่มีไรไล่พรุ่งนี้
อ๋อพรุ่งนี้
ฝากพี่น้องเนี่ย
พรุ่งนี้ใครที่ยังไม่ซื้อบัตรซื้อตั๋วนะคะ สามารถซื้อได้ที่ กลุ่มปิดหมอลำเสียงวิหคโอ๊คพงศกรได้นะคะ
ใช่จิ้มลิงก์ ใช่จิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลย
จิ้มลิงก์ได้เลยนะคะพรุ่งนี้มีโชว์สุดพิเศษด้วยนะคะมีความตื่นเต้นมาก
แม่พี่น้องห้ามพลาด ใช่
อย่าลืมเข้าไปซื้อบัตรนะคะ
ครับผมนี่เจอกันจ้าสงสัยไปเล่นของอาย
แล้วเจอกันนะคะ
ครับผม นี่น้องๆในเสื้อทักทายพี่น้องทางบ้านหน่อยลูก
สวัสดีค่ะ
นี่
นางเอกสาย เอ็ม วี วันที่สิบสองนี้นะคะพร้อมไปแล้วค่ะ
<laughs> จ้า
มีเต้นจากขาวๆดอก
จ้าแม่แชร์ให้แล้วนะบ่าวเบิร์ดแม่ติดตามดูตลอด เอฟ ซี กระบี่จ้าเสียดายทางใต้แม่เขาไม่จ้างหมอลำเจอมีโอกาสไว้เจอกันนะคะผมสวัสดีพี่น้องทางใต้เด้อพี่น้องเด้ออ๋อนี่แม่จงตัวเนี้ยแม่จงทักทายพี่น้องทางบ้านนะครับ ทักทายพี่น้องทางบ้านเนี่ย
มาเด้อค่ะนี่อยู่
บ้านคลองบง
บ้านคลองบงตำบล
ดงมูลเหล็ก
ดงมุ่นเล็ก
ครับผม
อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์
ใช่
เรียบร้อยเรียบร้อยสถานที่กลางมจ
สถานที่โอเคมากวันนี้บรรยากาศดีมากอยู่บนเวทีคือดีมากเห็นภูเขาเห็นป่าอ้อยเอ้ยเห็นป่าข้าวโพด คาดว่ามื้อเฮาจะได้ไปขายข้าวโพดหลายอยู่เนาะตอนนี้รถน่ะข้าวโพดน่าจะเต็มรถบัสแล้ว
ปานหนูจออ้อยแล้วแรง
<laughs> นี่แม่จงอางนะครับผมสวัสดีค่ะ ฝากพี่น้องติดตามเด้อพี่น้องเด้อฝากติดตามศิลปินแดนเซอร์หมอลำทุกๆชีวิตด้วยนะครับผมอ้าพี่น้องท่านนี้มีเพื่อนอะไรแน่เนาะเดี๋ยวให้พี่น้องได้เบื้องหน้าตาของแดนเซอร์กันแล้วกันนะครับพี่น้อง นี่พี่น้อง นี่ อันนี้จะเป็นในส่วนของเต็นท์ศิลปินนะครับผมเต็นท์ศิลปินเท่ากับยุ่งศิลปินน้อง เต็นท์ศิลปินนะครับผมนี่อันนี้จะเป็น อันนี้จะเป็นน้องฟุตตี้น้องฟุตตี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทักทายพี่น้องทางบ้านก่อน สมิติ โอ้ย
ยกลังค่ะ
จ้ายกล่างจ้า สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะผมเดินไป เดินเดี๋ยวเดินไปครับแถวหลังบ้านผมมาเจอกันนะครับผมมาเจอกันนะพี่น้องครับผมพบเจอกันนะครับผมแชร์ให้แล้วจ้ารอในกลุ่มแล้วเจอกันในกลุ่มนะครับผมพี่น้องผู้ใดที่ยังไม่สามารถจองตัวเขากลุ่มปิดเด้อพี่น้องเด้อจิ้มลิงก์ด้านล่างนะครับผมบัตรราคาหนึ่งร้อยยี่สิบแปดบาทเท่านั้นรับชมกลุ่มปิดวันพรุ่งนี้เด้อเมื่อนี้ครับผมบ้านคลองบงตำบลดงมุ่นเล็กอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ขึ้นนี่พบกับลูกหลานมาล่ำเสียงนุวัสกรนี่จะเป็นในส่วนของพี่แดนเซอร์นะครับผมกำลังแต่งหน้าแต่งตาพี่น้องกำลังเตรียมความพร้อมนะครับผมในทำการแสดงในคืนนี้นะครับผม สวัสดีค่ะ พรุ่งนี้แม่รอแล้วเจอกันนะครับผมหนาวบ่ลูกตอนนี้ยังบ่ทันหนาวปานใดครับผมอากาศกำลังเย็นพอดีครับผมแต่ว่ามีลมนิดๆนะครับผม รอในกลุ่มแล้วค่ะเจอกันในกลุ่มนะครับผมเจอกันในกลุ่มนะครับผมเจอกันในกลุ่มนะครับผม นี่พี่น้อง หลังไปที่เฮ้าตอนนี้ทุกๆแผนกกำลังแข่งขันทำเวลาพี่น้อง กำลังเร่งรีบแข่งขันทำเวลานะครับผมนี่ คนเมื่อทีไปบ้านตองใช่ไหมเจอกันค่ะเจอกันครับผมรอรอค่ะลูกเจอกันนะครับผมเจอกันนะครับผม ขอตูมพี่น้อง หลังหานเฮ้าตอนนี้ทีมงานเฮ้าเบื้องหลังกำลัง กำลังจัดเตรียมความพร้อมนะครับผมอุปกรณ์การแสดงการโชว์พี่น้องคืนนี้เต็มรูปแบบพี่น้องเด้อสามทุ่มตรงโดยประมาณนะครับผมบ้านคลองบงตำบลดงมุ่งเหล็กอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์คืนนี้งานเจ้าภาพส่งฟรีสอดแจ้งส่งฟรีสอดแจ้งเด้อพี่น้องเด้อส่วนมันนี้เซรั่มเรื่องอย่างพี่น้องรอติดตามกันละกันนะครับผมรอติดตามกันละกันเด้อคืนนี้หน้างานส่งฟรีสอดแจ้งนะครับผมนี้พี่น้อง อันนี้จะเป็นในส่วนของเต็นท์พระนะครับผมเต็นท์พระแล้วก็จะเป็นรถบ้านพี่น้องจะเป็นรถบ้านนะครับผมทางนู้นจะเป็นเต็นท์อีลาน้อยเต็นท์น้องอาอายพี่น้องรถพี่ออสบุษลินจะเป็นรถลังลานขากระดันแท้รถบัสรถยางกระจอดทางปุ่นเมือดพี่น้องครับผมตอนนี้ด้านหลังไปที่ห้องกำลังเตรียมความพร้อมพี่น้องสามทุ่มตรงโดยประมาณในคืนนี้นะครับผมชมฟรีสอดแจ้งบ้านคลองบงตำบลดงมุ่นเหล็กอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ชมฟรีสอดแจ้งได้พี่น้องเด้องานเจ้าภาพชมฟรีสอดแจ้งขายบัตรจองตั๋วด้วยพี่น้องผู้ใดที่ยังไม่ซื้อบัตรจองตั๋วครับจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับผมจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยบัตรราคาหนึ่งร้อยยี่สิบแปดบาทเท่านั้นรับชมกลุ่มปิดพรุ่งนี้นะครับผมมืออื่นนะครับผมพอๆกันอยู่ที่งานไหมชนบทขอนแก่นได้พี่น้องเด้อไลฟ์สดพรุ่งนี้นะครับผม ผม นี่ ด้านบนเวทีตอนนี้ทีมจอทีมข้านไฟทีมฉากพี่น้องกำลัง แข่งขันทำเวลาอยู่นะครับผมเจอกันแท้พี่น้องสามทุ่มตรงโดยประมาณการแสดงเต็มรูปแบบนะคืนนี้ครับผม นี่ บนเวทีเราพี่น้อง สวยมากพี่น้องเวทีงามแห้งพุ่นอ่ะธงศาสตร์ปิวสวยสวัยตามแรงลมพี่น้องตาซอนให้พี่น้องตาซอนดีดีพี่น้อง บรรยากาศดีมากลมเย็นสวยๆเลยพี่น้องขึ้นนี่ หนางานตอนนี้พี่น้องศาสตร์จะว่าเต็มเลยพี่น้องพุ่นนะ ศาสตร์เต็มแล้วนะครับผมศาสตร์เต็มแล้วพี่น้อง
ซ้ายขาดที่เสร็จ
พุ่นนะ
แมงหยอบไม่ออกอ่ะ
ศาสตร์เต็มหนาห้านแล้วพี่น้องคืนนี้ครับผมบ้านบ้านคลองบงตำบลดงมุ่นเหล็กอำเภอเมืองเพชรบูรณ์พี่น้องหนางานชมฟรีสอดแจ้งหนางานชมฟรีสอดแจ้งเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องทางบ้านผู้ใดที่ยังบ่ซื้อบัตรจองตั๋วกลุ่มปิดนะครับผมจิ้มลิงก์ด้านล่างนะครับผมตอนนี้บ่าวเบิร์ดปักหมุดให้แล้วนะครับผมจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยเด้อบัตรราคาหนึ่งร้อยยี่สิบแปดบาทเท่านั้นบัตรราคาหนึ่งร้อยยี่สิบแปดบาทเท่านั้นมื้ออื่นมีโชว์สุดพิเศษมาให้พี่น้องได้รับชมกันทางกลุ่มปิดพร้อมพี่น้องทางบ้านนะครับผมพี่น้องที่บ่สามารถมาจอดถึงหน้าเวทีมื้ออื่นนะครับผม ซื้อบัตรจองตั๋วได้เลยนะครับผมเพื่อที่สิบ่พลาดได้พี่น้องเด้อผู้ใดบ่กลุ่มมื้ออื่นที่ว่าพลาดพี่น้องบอกเลยว่าพลาดแห้งพี่น้อง มื้ออื่นมีโชว์เพลงใหม่น้องอ้ายบ่จ้าที่สุดครับผมบอกกันเลยว่าที่เสื้อไผ่แห้งพี่น้องเขากลุ่มได้เลยเด้อพี่น้องเด้อปล่อยเพลงพรุ่งนี้แล้วก็มีไลฟ์พรุ่งนี้ด้วยสุดพิเศษมากๆบัตรคุ้มเป็นคุ้มพี่น้องบัตรราคาหนึ่งร้อยยี่สิบแปดบาทบอกถ้าใหม่พี่น้องผิดหวังแท้แน่นอนพี่น้องจิ้มลิงก์ด้านล่างเข้าไปรอในกลุ่มปิดพรุ่งนี้เลยนะครับผมอยากดูจังจะมีใครไลฟ์ให้ดูไหมต้องถ้าวันนี้นะครับผมไม่สามารถที่จะไลฟ์สดให้ได้รับชมได้นะพี่น้องเด้อบอสามารถที่จะไลฟ์สดให้พี่น้องรับชมได้เด้อพี่น้องเด้อการแสดงบนเวทีนะครับผมแต่ว่าพี่น้องจะได้เห็นเป็นคลิปนะครับผมเป็นคลิปวิดีโอนะครับผม เท่านั้นนะครับผมเป็นคลิปวิดีโอเท่านั้นพี่น้องครับผมบอสามารถที่จะไลฟ์สดได้เด้อพี่น้องเด้อนี่แหละครับผมบรรยากาศหลังหันนะไว้ที่ตอนนี้นะครับผมบรรยากาศตอนนี้แดนเซอร์กำลัง แต่งคงแต่งของพี่น้องเทียมคอตูมกำลังเสียบคนเสียบกระบะแดนเซอร์จัดคงจัดของศิลปินกากำลังลังเขาลังหันพ่อจ๋าลูกจ๋ากำมาเดินทางมาจอดถึงแล้วคือนี่ครับผมบ้านคลองบงตำบลดงมูลเหล็กอำเภอเมืองเพชรบูรณ์คืนนี้ชมฟรีสอดแจงงานเจ้าภาพชมฟรีสอดแจงลำเลืองอีหยังพี่น้องรอติดตามกันแล้วนะครับผมตอนนี้นะครับผมรอเจ้าภาพมาวาเสียลำเลืองอย่างน้อยพี่น้องเนาะอ่ะพี่น้องครับถึงเวลาสมมาฟ้าควรแล้วพี่น้องครับผมตอนนี้บาเบิร์ดนครินทร์ครับแอดมินหมอลำเสียงมนุษย์พศกรพี่น้องครับผมขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะพี่น้องเด้อเพื่อเตรียมความพร้อมนะครับผมขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนเพื่อเตรียมความพร้อมพี่น้องอย่าลืมกดบัตรเด้อครับพี่น้องเด้อซื้อบัตรจองตัวกูปิดราคาหนึ่งร้อยยี่สิบแปดบาทเท่านั้นเด้อพี่น้องเด้อมื้ออื่นมีโชว์สูเซอร์ไพรพี่น้องพร้อมห้ามพลาดเด็ดขาดพี่น้องเอาพี่น้องครับถึงเวลาแล้วพี่น้องบาวเบิร์ดนครินทร์ครับแอดมินหมอลำเสียงมีหงนุพศกรขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับผมเจอกันใหม่ไรหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับผม